สวัสดีครับ วันนี้เราจะ พาไป ดูไก่นะครับ ก็ การเปลี่ยนแปลงของสวนนะครับ นี่จะเป็น มะระนะครับ นี่จะเป็นแปลงปลูกผักนี่เป็นบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวนะครับมะนาว มะนาวมะพริกนะครับมะนาวแล้วก็พริก ไม่ใช่มะพริกนะฮะ นี่จะเป็นมะละกอนะครับ นี่ครับ มะละกอ นะครับ จะพาไปดูไก่นะครับ ก็ เป็นไก่ มีห่านมีไก่ ไก่บ้านแล้วก็ไก่ไข่นะครับ นี่จะเป็นห่านนะครับ นี่เป็นห่าน นี่เป็นไก่บ้านนะครับ ไก่บ้าน นี่เป็นไก่ไข่นะครับ ไก่พันไข่นะครับ เดี๋ยวเราจะ พามาดูกันนะครับ นี่ครับ ไก่ไฮบริดนะครับสายพันธุ์ไฮบริดนะครับไก่พันธุ์ไฮบริด ก็ เลี้ยงทั้งหมดเจ็ดสิบตัวนะครับ เจ็ดสิบตัว ตอนนี้ไข่แล้วอยู่ที่
นิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
ห้าสิบห้าฟองต่อวันนะครับ ไข่ไก่นะครับได้ห้าสิบห้าฟองต่อวัน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
นี่ครับ
ทั่วประเทศได้แก่ ละครภาพยนตร์คลิปวิดีโอสั้นโฆษณาบทเพลงรายการวิทยุรายการโทรทัศน์สื่อสิ่งพิมพ์และสื่อดิจิทัลที่มีเนื้อหาสื่อสารส่งเสริมพฤติกรรมด้านคุณธรรมเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง
ครับ
สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ที่เว็บไซต์ศูนย์
สาม
หรือโทรศูนย์
หก
แปด เก้า สี่ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ สี่ ห้า
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ทำงานหนัก หรือหลังจากเล่นกีฬาออกกำลังกายเมื่อมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกใช้ยาเพียแคมยาเพียแคมมีตัวยาเมทิลซาลิไซเลตน้ำมันยูคาลิปตัสเมนทอลและอีจีนอลใช้ทานวดเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอก
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่ สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
หลังจากการเล่นกีฬาหรือออกกำลังกายเมื่อรู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกนึกถึง
สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
ยาเพียแคมยาเพียแคมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
ห้าสิบฟองนะครับ ฟองหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ
เอาชนะไม่ได้ เพราะคนไทย
ไหนอ่ะ
ช่วยเหลือกัน และไม่ว่าจะเกิดอะไร เราก็ยังสู้ เพราะการต่อสู้ของพวกเขา เป็นกำลังใจให้กับปตท มุ่งมั่นคิดเพื่ออนาคตและทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทยปตทสร้างพลังใจ We Fight Together ก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบแปด กับคลื่นข่าวคุณภาพ ที่ได้รับความเชื่อมั่นจากผู้ฟังทุกกลุ่มรับฟังข่าวอัปเดตทั้งในและต่างประเทศเกาะติดด้วยทีมข่าวและนักจัดรายการมืออาชีพ
ตอนนี้อาหารหมดนะครับอาหารหมดนะครับ ก็ อาหารต่อเดือนนะครับ เป็น
รายการหลากหลายสาระทั้งช่องทางวิทยุและแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ทุกวันเหนือทุกข้อจำกัดเห็นชัดทุกเรื่องข่าวไวใกล้ชิดตรงใจเป็นสปอตไลท์ให้สังคม
อาหารสำเร็จรูปนะครับ เดือนหนึ่งอยู่ จะ ใช้อยู่ เก้ากระสอบนะครับ
ที่คลื่น
เก้ากระสอบคิดเป็นเงินก็ประมาณ สามพันห้านะครับ
แต่รอบแรกเลยพี่ นั่นดิพี่
สามพันห้า
พี่สุยังบอกว่าหนูมีแววมงลงเลยนะ แต่กรรมการตาเหลือกนี่แหละเพราะว่าหนูลายทั้งตัว หน้าท้องลายทั้งหลังขาลายส้นเท้าแตกลายบ้าง
ไข่เดือนหนึ่งเราจะขายได้อยู่ประมาณ ห้าพันกว่านะครับ
โอกาสดีๆหลุดลอย
ก็กำไรอยู่ประมาณพันเก้านะครับ
ท้องลายขาลายส้นเท้าแตก
กำไรต่อเดือนนะครับ
เก้าหนึ่ง อี ครีมเก้าหนึ่ง อี ของนิวเจริญฟาร์มาซูติคอลใช้ซะจะได้ไม่
ลองดูนะครับ ลองดูลองดู
สิบสองนาฬิกาสิบสี่นาทีค่ะติดตามข่าวกันต่อนะคะ
ถ้ามันดีก็ตรงนี้ว่างครับ
สบคก็จะประชุมพรุ่งนี้เพื่อพิจารณาต่อพรกฉุกเฉินค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอามา ใส่
วันพรุ่งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเตรียมเป็นประธานการประชุมสบคชุดใหญ่
คอกนี้อีกนะครับ ตอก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 
ระบบอีกครั้ง ติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ตอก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 
หลังจากสบคมีมาตรการที่เข้มข้นเพื่อแก้ปัญหาการแพร่ระบาดโควิด
ตอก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 
สิบเก้า มาตรการด้านสาธารณสุขในการจัดการประชุมรัฐสภาสมัยสามัญซึ่งจะเปิดสภาในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม นอกจากนี้ก็จะรับทราบมาตรการของสถานศึกษาเพื่อดำเนินการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ตอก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 
ค่ะ ที่สำคัญเตรียมพิจารณาขยายระยะเวลาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรครั้งที่ สิบสอง
เปิดเพลงให้ฟังนะครับตอนนี้ฟังข่าวนะครับไก่ฟังข่าว
ซึ่งจะหมดอายุในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะคะ และจะพิจารณาการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด
<laughs>
สิบเก้า รายงานการตั้งโรงพยาบาลสนามค่ะ
ไก่กำลังฟังข่าวนะครับ
นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะว่าขณะนี้สบคชุดเล็กกำลังประเมินสถานการณ์ว่าจะขยายพรกฉุกเฉินไปอีกกี่เดือน
ตอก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 
เพื่อเสนอสบคชุดใหญ่ในวันพรุ่งนี้ ซึ่งส่วนตัวมองว่าการขยายพรกฉุกเฉินไม่ควรจะนาน เบื้องต้นเห็นว่าควรขยายตลอดเดือนมิถุนายนนี้ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาค่ะ
ที่จอยกับมูเลย
รัฐมนตรียุติธรรมสั่งอธิบดีทุกกรมจัดหาวัคซีนฉีดข้าราชการและพนักงานทุกคนค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่าหลังจากที่สถานการณ์โควิด
ตอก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 
สิบเก้า มีผู้ต้องขังติดเชื้อเป็นจำนวนมากนะคะกระทรวงยุติธรรมจะต้องดูมาตรการป้องกัน
ตอก ตอก
โควิด สิบเก้า ภายในสถานที่ควบคุมของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรม
เงินสองโมง
ใน อธิบดีทุกคนต้องดำเนินการประสานงานวัคซีนเพื่อฉีดให้ทุกคนในสังกัดไม่ว่าจะเป็น
โอ้
ลูกจ้างต้องได้วัคซีนทั้งหมดค่ะ รวมถึงอยากให้ประชาชนรู้ว่าวัคซีนนั้นอยู่นะคะขอให้เป็นนโยบายเร่งด่วนที่ตนได้สั่งการไปแล้ว ดังนั้นการจะให้ข้าราชการพนักงานและลูกจ้างที่มาทำงานในกรมหรือหน่วยงานในสังกัด
ครับผม
ถ้ายังไม่ได้รับวัคซีนจะไม่ให้เข้าพื้นที่ค่ะ
ก็
แต่หากได้
เรานี้ปล่อยเจ็ดสิบตัวนะครับก็
แสดงผล
ตายไปตัวหนึ่งนะครับร้อนจัดนะครับ
คำสั่งนี้เป็นคำสั่งของกระทรวง
ต้อง ให้น้ำต้อง ต้องพ่นน้ำขึ้นหลังคานะครับฉีดน้ำขึ้นหลังคา
ข้าราชการบำรุง
ไม่งั้นจะร้อนจัดนะครับ
เรื่องโควิดส่วนสุขภนสิทธิบดีกรม
ต้องฉีดน้ำขึ้นหลังคาด้วยนะครับ มาครับ พาฉีดน้ำขึ้นหลังคากันนะครับ
สิบหก โดยที่จะใช้ปฏิบัติตามที่เป็นการกำหนดด้วยโครงการวันพุธซึ่งรัฐบาลเห็นชอบให้โครงการกรณี
นี่ครับ
โครงการต่างๆ
ฉีดน้ำขึ้นหลังคานะครับ
ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ เริ่มแล้วนะคะโอนเงินเราชนะ หนึ่งพัน บาทเข้าแอปเป๋าตังค่ะ โครงการเราชนะซึ่งก็เป็นหนึ่งโครงการที่ได้ช่วยเหลือ
น้ำขึ้นหลังคานะครับ
ไปสองครั้งนะคะรวมสองหมื่นบาท
เพื่อระบายความร้อนให้ไก่นะครับ
มาตรการนี้เป็นการโอนเงินผ่านแอปเป๋าตังค่ะหากว่าใครมีแอปเป๋าตังก็เริ่มได้หนึ่งพัน
จริงๆต้อง ต่อท่อน้ำขึ้นนะครับ
บาทวันนี้เป็นวันแรก
ต่อท่อน้ำขึ้นแล้วก็ทำเป็นสปริงเกอร์นะครับ
และอีกหนึ่งพันบาทก็จะได้รับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
แต่
ส่วนการโอนเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและโอนเงินเข้าบัตรประชาชนกลุ่มเปราะบางจะเริ่มโอนให้ในวันพรุ่งนี้และวันที่ยี่สิบแปด
เรายังไม่ทำนะครับ หางบก่อนนะครับ นี่ครับ
พฤษภาคมครั้งละ หนึ่งพัน บาทค่ะส่วนอีกโครงการก็คือมสามสิบสามเรารักกันก็จะโอนเงินผ่านแอปเป๋าตัง สองพัน บาทโอนครั้งละ หนึ่งพัน บาทวันที่ ยี่สิบสี่ และ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมย้ำว่าโครงการสามารถสะสมยอดใช้จ่ายได้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน นอกเหนือจากสองโครงการนี้นะคะกระทรวงการคลังก็ยังเตรียมถึงอีกสี่มาตรการดูแลประชาชนหลังโควิดคลี่คลาย
เป็นการระบายความร้อนนะครับ ก็
จะเริ่มโอน
มันร้อนตายไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ
พฤษภาคมประกอบไปด้วยคนละครึ่งเฟสสอง
ไก่ตายไปตัวหนึ่งแล้วมันร้อนจัดนะครับ
โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการเพิ่มกำลังซื้อผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษและโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ซึ่งทั้งสี่มาตรการประชาชนจะสามารถเลือกเข้าร่วมได้เพียงหนึ่งคนต่อหนึ่งโครงการเท่านั้นค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าพันตำรวจตรีเกรียงศักดิ์รักศักดิ์สกุลผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่หน้าห้องเอ็กซเรย์ลบค่ะสามารถเข้าพื้นที่โรงพยาบาลได้ที่คะแนนสด สอง โดยพลตำรวจเอกทรงศักดิ์บอกว่าไม่แน่ใจนะคะว่าไปรับเชื้อมาจากที่ใด แต่ที่ผ่านมานอกจากภารกิจราชการก็ไม่ได้ไปไหนนอกจากไปงานศพและสองงาน ตอนนี้จึงยังไม่รู้ว่าติดเชื้อที่ไหนอย่างไรค่ะตอนนี้อาการ
จริงๆแล้วก็กลัวมันเป็นหวัดอยู่เหมือนกันนะครับ แต่เราก็ต้องระบายความร้อนนะครับ เราต้องระบายความร้อนให้มันนะครับ ตอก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  ตอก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  ตอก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  ตอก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 
เยอะขนาดนี้ดีนะไม่ตกลูกตอนสมัครอ่ะ อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปอย่างน่าเสียดาย ปัญหาหน้าท้องลายขาลายส้นเท้าแตกใช้ครีม เก้าสิบเอ็ด อี ครีม เก้าสิบเอ็ด อี ของนิวเจริญฟาร์มาซูติคอลใช้ซะจะได้ไม่ตกรอบ
ครับผม เดี๋ยว คลิปนี้นะครับ เราก็พามาดูไก่นะครับ คลิปต่อไปเราจะ พาดูอย่างอื่นนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ